อันนี้นะครับจะเป็นสรุปในเรื่องของแสงแล้วก็การมองเห็นนะครับ อันแรกนะครับประเด็นแรกนะครับ แสงเนี่ยเขาจะแบ่งหัวข้อหลักอยู่เป็น 2 หัวข้อนะคือในเรื่องของการสะท้อนนะครับการสะท้อนของแสงแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือการหักเหของแสงนะครับ มาดูประเด็นการสะท้อนก่อน การสะท้อนเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกกระจกนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่าการสะท้อนของแสงนะครับ เกิดจากการที่แสงเดินทางไปตกกระทบผิวกับวัตถุที่แสงไม่สามารถเดินทางผ่านได้ทำให้แสงที่ตกกระทบผิวของวัตถุนั้นๆ เกิดการสะท้อนกลับหมด ซึ่งกฎการสะท้อนของแสงกล่าวว่ามุมตกกระทบมีค่าเท่ากับมุมสะท้อนเสมอนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับพอแสงมันตกกระทบมาถ้าผิวมันขรุขระแสงก็จะถูกสะท้อนกลับไปแบบขรุขระแต่มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเนี่ยเท่ากันเสมอนะไม่ว่าพื้นผิวจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นผิวเรียบเนี่ยแสงก็จะถูกสะท้อนกลับไปอย่างเป็นระเบียบนะครับโดยที่มุมตกกระทบกับมุมสะท้อนเนี่ยเท่ากันเสมอนะครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่า กระจกเงาราบนะครับเนี่ยคือประเด็นหลักเลย กระจกเงาราบภาพที่เกิดนะครับ ในกระจกเป็นภาพเสมือนหัวตั้งมีขนาดเท่ากับวัตถุ อันนี้ซีเรียสนะคือนักเรียนต้องจำให้ได้เลย ตรงนี้ ว่ากระจกเงาราบเกิดภาพยังไง กระจกเงานูนเกิดภาพยังไง กระจกเงาเว้าเกิดภาพยังไง ถ้าเป็นกระจกเงานูนสามารถรับแสงได้กว้างกว่ากระจกเงาราบ ภาพที่เกิดเป็นภาพเสมือนหัวตั้งมีขนาดเล็กกว่าวัตถุ คือมีกรณีเดียวเลยนะครับ ตรงนี้คือเกิดภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ เดี๋ยวนะครูขอลบขีดดีๆก่อนครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกระจกเงาราบเนี่ยเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเท่ากับวัตถุ กระจกเงานูนนะครับ ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ ถ้าเป็นกระจกเว้าสามารถสะท้อนแสงเข้ามาตัดกันภายในรังสีรังโค้งของกระจกสามารถเกิดภาพได้หลายแบบทั้งภาพจริงกับภาพเสมือนนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะ ห่างระหว่างวัตถุ อันนี้ครูสรุปให้เพิ่มนะครับว่าเกิดได้ทั้งภาพจริงแล้วก็ภาพเสมือนนะครับ ถ้าเป็นกระจกเงาเว้า แต่ถ้ากระจกเงานูนเกิดได้อย่างเดียวนะครับ คือภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุ โดยกระจกเงาเว้าก็จะมีลักษณะการเกิดคือถ้าเกิดอยู่ ห่างจากจุดโฟกัสเนี่ย ห่างจากจุดศูนย์กลางความโค้งไปเลยหมายความว่ามันอยู่ไกลๆเนี่ยนะครับ ภาพที่เกิดก็จะมีขนาดเล็ก แต่ถ้าเราขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นในเรื่องของกระจกเงาเว้าเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระแต่ถ้ายังไม่ผ่านจุดโฟกัสเนี่ยจะยังคงเป็นภาพจริงอยู่ แต่ถ้าเลยจุดโฟกัสมาแล้วเนี่ยเข้ามาใกล้กระจกเว้ามากขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพเสมือนนั่นเองนะครับ ตามที่ครูได้อธิบายไปนะครับ อันนี้ต้องจำให้ได้นะว่ากระจกแบบไหนเกิดภาพแบบไหนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการหักเห นะครับ เขาบอกว่าการหักเหนะครับของแสงนะครับ เมื่อแสงเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปอีกตัวกลางหนึ่ง แสงจะสะท้อนกลับไปยังตัวกลางเดิม และบางส่วนจะเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปยังตัวกลางใหม่ ด้วยอัตราเร็วและทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทำให้เกิดการหักเหของแสงเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเมื่อแสงมันผ่านมาเนี่ยแล้วผ่านตัวกลางเช่นแก้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือจะทำให้เกิดการหักเหเกิดขึ้นนะครับ คือมันผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นต่างกันนั่นเองนะครับ ลักษณะการหักเหจะมี 2 แบบ ถ้าเกิดว่าหักเหมาจากตัวกลางที่เป็นอากาศที่มีความหนาแน่นน้อย มาตัวกลางที่เป็นแก้วที่มีความหนาแน่นมากกว่าเนี่ยพอมันหักเหปุ๊บนักเรียนจะเห็นว่ามุมหักเหจะมีขนาดเล็กลง แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมาก เช่นจากแก้วตรงนี้นะครับ ผ่านแสงผ่านเข้ามาปุ๊บแล้วมาสู่อากาศ มุมหักเหจะมีค่ามากขึ้นนะครับ ตรงนี้ควรจะจำให้ได้นะครับ ว่าจากตัวกลางที่ความหนาแน่นไปมากไปความหนาแน่นน้อยเป็นยังไง จากตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อยไปความหนาแน่นมากเป็นยังไงนะครับต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการเกิดภาพจากเลนส์เว้านะครับ การเกิดภาพจากเลนส์เว้านะครับเลนส์เว้าเนี่ยนะครับก็คือจะเกิดภาพขนาดเล็กกว่าวัตถุ แล้วก็เป็นภาพเสมือนด้วย ครูเคยบอกแล้วว่าเลนส์เว้าเนี่ยมันจะมีลักษณะการเกิดภาพคล้ายกับกระจกเงานูนเห็นไหมครับเนี่ยจะคล้ายกันเลยคือเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็นกระจกเลนส์เว้าก็จะมีภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเหมือนกันไหมครับมันจะตรงข้ามกันนะกระจกอันนี้เป็นกระจกนะอันนี้เป็นเลนส์นะครับกระจกนูนภาพเหมือนกับเลนส์เว้านะครับส่วนกระจกเว้าภาพจะเหมือนกับเลนส์นูนเหมือนกันยังไงก็คือถ้าเรามองวางวัตถุไว้ไกลๆห่างจากจุดศูนย์กลางความโค้งเนี่ยนะครับภาพที่เกิดก็จะขนาดเล็กแต่ถ้าเราเลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นภาพที่เกิดก็จะใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเราเลื่อนมากกว่าจุดโฟกัสเมื่อไหร่ภาพที่เกิดจะเป็นเปลี่ยนเป็นภาพเสมือนนะครับเป็นภาพเสมือนนะครับตรงนี้ภาพที่เกิดก็จะคล้ายกันกับกระจกเว้านะครับแต่ภาพของกระจกเว้าเนี่ยมันจะเป็นหัวตั้งนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลนส์เนี่ยมันจะเป็นกลับหัวนะครับเป็นภาพกลับหัวต่อไปนะครับเป็นสรุปเกี่ยวกับปรากฏการณ์นะครับที่เกี่ยวกับแสงนะครับปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับแสงนะครับเขาบอกว่าแสงจากดวงอาทิตย์เป็นแสงขาวเมื่อใช้ปริซึมนะครับนะครูขยายแป๊บนึงเมื่อใช้ปริซึมแยกแสงที่เป็นองค์ประกอบของแสงขาวจะได้เป็นแถบสีต่างๆ7สีเรียงติดกันเรียกว่าสเปกตรัมของแสงขาวเรียกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ว่าการกระจายของแสงก็คือเนี้ยมันเป็นปริซึมเมื่อแสงขาวผ่านเข้ามาปุ๊บมันก็ถูกกระจายออกเป็นแสงสีต่างๆทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของรุ้งนะครับบอกว่ารุ้ง เกิดจากการที่แสงแดดส่องผ่านละอองน้ำหลังฝนตก แล้วเกิดการกระจายของแสงและการสะท้อนกลับหมดนะครับ พระอาทิตย์ทรงกลดหรือดวงจันทร์ทรงกลดนะครับเขาบอกว่าเกิดจากบรรยากาศชั้นล่างสุดของกลุ่มเมฆรวมทั้งอากาศเย็นจัดจนทำให้ละอองน้ำแข็งตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เมื่อแสงทำมุมกับเกล็ดน้ำแข็งเกิดการหักเหและก็การสะท้อนของแสงเกิดเป็นแถบสีของรุ้งนะครับ ต่อไปมิราจนะครับมิราจหรือภาพลวงตาหรือ เวลาเราขับรถไปในวันที่อากาศร้อนๆเราจะเห็นเหมือนน้ำอยู่ตามถนนนะครับเขาบอกว่าเกิดจากการหักเหของแสงผ่านชั้นบรรยากาศที่มีความหนาแน่นต่างกัน หรือเกิดจากผลต่างของอุณหภูมิของอากาศในชั้นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการเกิดมิราจนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าทัศนูปกรณ์นะครับ ทัศนูปกรณ์เขาบอกว่าทัศนูปกรณ์เป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาใช้งาน โดยอาศัยความรู้หลักการทางแสงและความรู้เกี่ยวกับการเกิดภาพจากอุปกรณ์พื้นฐาน เช่นเลนส์กระจกเงาราบ กระจกเงาเว้า ตัวอย่างของทัศนูปกรณ์ เช่นแว่นขยาย แว่นตานะครับ เขาบอกว่าตาแล้วก็การมองเห็น มองเห็นวัตถุ การเกิดจากแสงตกกระทบสิ่งต่างๆ แล้วเกิดการสะท้อนเข้าสู่ตา ผ่านเข้ามาในชั้นดวงตาทำให้เกิดภาพบนจอตาที่อยู่ด้านหลังของดวงตา แล้วส่งข้อมูลของวัตถุที่เห็นผ่านเส้นประสาทไปสู่สมอง สมองจะแปลข้อมูลเป็นภาพของวัตถุนั้นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นลำดับการมองเห็นนะครับ ก็คือเริ่มจากแสงผ่านเลนส์ตานะครับ แล้วก็ไปตกกระทบที่บริเวณจอตานะครับ เสร็จปุ๊บจอตาเนี่ยที่มีเซลล์รูปแท่งกับรูปกรวยก็จะแปลงสัญญาณเป็นสัญญาณประสาทไปยังสมองให้ประมวลผล แล้วก็เราก็จะมองเห็นวัตถุนั้นๆนั่นเอง ต่อไปนะครับ ในเรื่องของความสว่าง คุณสมบัติอย่างหนึ่งของการรับรู้ภาพมีแหล่งกำเนิดที่สำคัญ2แหล่งคือ ดวงอาทิตย์และหลอดไฟ ค่าความสว่างของแสงมีหน่วยเป็นลักนะครับก็คือถ้าสว่างมากก็เป็นลักกี่ลักกี่ลักก็ว่าไป ก็จะจบแล้วนะครับในเรื่องของ แสงแล้วก็การมองเห็นนะครับสำหรับ ประเด็นสำคัญนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะ คือเรื่องแสงเนี่ยจะมี2แบบคือการหักเหกับการสะท้อน ถ้าการสะท้อนเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงในส่วนของกระจก กระจกจะมี3แบบคือกระจกราบ กระจกเงานูน กระจกเว้า สิ่งที่นักเรียนต้องไปดูคือการเกิดภาพในกระจกชนิดต่างๆ ถ้าเป็นกระจกเงาราบเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเท่ากับวัตถุกลับจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย กระจกเงานูนเกิดภาพหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ กระจกเงาเว้าเกิดได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนขึ้นอยู่กับตำแหน่งของวัตถุนะครับ การเกิดภาพจากเลนส์นะครับ เลนส์เว้าเกิดยังไง เลนส์นูนเกิดยังไง ต้องไปดูมาให้ดี ส่วนนี้มีในข้อสอบทั้งนั้นนะครับ ก็ ขอหวังว่าสไลด์ชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ แล้วก็ขอให้นักเรียนทำคะแนนสอบได้เยอะๆนะครับสำหรับ ในบทนี้ก็